ในวัยหนุ่มเหวินจ้งได้เข้าสำนักปี้โหยกงแห่งเกาะจินเอ๋าภาษาไทยแปลว่าเกาะเต่าทองคำซึ่งเป็นนิกายของธงเทียนเจี้ยวจู่ที่เรียกว่าสำนักเจี๋ยเจี้ยวโดยมีอาจารย์เป็นเจ้าแม่จินหลิงเซิ่งหมู่เขาได้บำเพ็ญเพียรถึง50ปีจากนั้นก็ได้ลงจากเขาในรัชสมัยของพระเจ้าเหวินติงแห่งราชวงศ์ซางซึ่งเหวินติงก็คือปู่ของโจ้หวังเมื่อสำเร็จวิชาก็ได้รับมอบแส้ทองมังกรคู่เป็นอาวุธโดยเป็นแส้มังกรตัวผู้กับตัวเมียซึ่งมีพลังหยินหยางมีตาที่3ที่สามารถมองเห็นได้กว้างไกลและเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็นแต่ไม่สามารถหยั่งรู้อนาคตมักจะเปิดออกยามโกรธทำให้ตาทั้ง3เปล่งแสงขาวไปได้ไกลถึง2ฉื่อหรือประมาณ2ฟุตมีลักษณะตั้งแนวขวางไม่ได้ตั้งแนวตรงโดยในนิยายตาที่3ได้เปิดไปประมาณ9ครั้งสมัยต่อมาในยุคพระเจ้าตี้อี่ได้มีตำแหน่งใหญ่เป็นราชครูโดยก่อนที่ตี้อี่จะใกล้สิ้นพระชนก็ได้มอบราชสมบัติให้กับพระโอรสและสั่งให้เหวินไท่ซือกับหวงเฟยหู่เป็นผู้ดูแลจัดแจงบริหารบ้านเมืองเนื่องจากเหวินไท่ซือได้รับมอบแส้พระราชทานถ้าหากชูขึ้นเนี่ยจะมีอาญาสิทธิ์เทียบเท่ากับบิดาของกษัตริย์เมื่อโจ้หวังขึ้นครองราชย์จึงได้ตั้งเหวินไท่ซือเป็นผู้บัญชาการสูงสุดคุมกองกำลังที่เข้มแข็งทำให้เขาเป็นคนเดียวที่สามารถวิจารณ์และดุด่าจักรพรรดิได้ต่อมาเจ้าเมืองทางเหนือกับบริวาร72หัวเมืองเป็นกบฏโจ้หวังจึงให้เหวินไท่ซือเป็นแม่ทัพคุมทหารไปปราบปรามโดยใช้เวลาปราบปรามหัวเมืองทางเหนือเป็นเวลา15ปีในตอนที่เหวินไท่ซือปรากฏตัวได้บรรยายว่าเขาได้ขี่กิเลนดำมีเนตรที่3อยู่ที่หน้าผากทุกท่วงท่าของเขาล้วนแผ่อำนาจสูงสุดมีใบหน้าสีเหลืองเครายาวตอนออกทัพสวมชุดแดง